สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Horizon นะครับ วันนี้เรามีหัวข้อเกี่ยวกับ Arena Breakout ที่น่าสนใจหนึ่งข้อคือการใช้ท่า Cancel Animation สำหรับCancel Animation นะครับสำหรับใครยังไม่รู้นะครับ มันคือการ ยกเลิก Animation ที่ทำให้เราเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมมีคลิปตัวอย่างมาให้นะครับ ก็ขอบคุณคลิปจาก moszx2 ด้วยนะครับผม
โดนกูไอ้เหี้ย
โอเคครับทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่ในขั้นตอนการสอนทำ Cancel Animation แล้วนะครับ การ Cancel Animation นะครับ มีข้อดีมากมายเลยครับ ข้อดีข้อแรกเลยนะ ก็คือมันทำให้เรานะครับ เกิดความคล่องตัวในการเคลื่อนที่ในเกมครับ แล้วก็ความว่องไวด้วยนะ แล้วก็ผลพวงที่ตามมาคือมันเท่ครับ <laughs> เอาไว้แอคได้นะครับผม การ Cancel Animation ครับ คือการยกเลิก Animation ที่มันไม่จำเป็นนะสำหรับการเคลื่อนไหวของเรานะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มจากพื้นฐานกันเลย อันดับแรกนะครับ ทุกคนต้องทำงี้ให้เป็นก่อนนะครับ คือการหยิบปืนขึ้นมาครับ แล้วกด การเช็คอาวุธอย่างนี้ แต่ต้องทำไวๆนะครับ ถือมีดก่อน ถือปืนครับปุ๊บปุ๊บ เอาใหม่นะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนี้เลยครับ คือไม่ต้องแบบรอให้ปืนมันขึ้นกระบอกมาแบบเต็มลำอย่างนี้นะครับ แค่เรากดปุ๊บแล้วก็ปุ๊บปุ๊บอย่างนี้ให้ไวเลย อันนี้คือ step แรกในการทำ cancel animation นะครับ step ต่อไปครับทำเหมือนตามอสนะ คือเวลาวิ่งให้เราถืออาวุธ melee ครับวิ่งไป ทำการกดปุ๊บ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  สังเกตนะครับว่า ถ้าเราไม่ทำ cancel animation นะดูนะ ตัวละครเราจะมีทำการวิ่งช้าลงนะครับ จะเกิดการวิ่งช้าลงนะ เพราะว่าเราต้องหยิบปืนขึ้นมา แต่ว่าถ้าเรา cancel animation นะครับ ตัวละครเราจะหนืดลงแค่แป๊บเดียวแล้วก็ทำการวิ่งต่อด้วยความเร็วปกตินะครับ เพราะว่าเราทำการกดส่องปืนเป็นการ cancel animation เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบนะครับ วิ่งไปครับ กดปืน กดส่องปืน มันมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ เราวิ่งมาอย่างนี้ใช่ไหมกระโดดปุ๊บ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  อันนี้จะเพิ่ม step กระโดดเข้ามานะครับ แทนที่จะเป็นการแค่หยิบปืนแล้วกดส่องนะครับ จะเป็นการกระโดดด้วยนะ ดูนะครับ กระโดดครับปุ๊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 บ อันนี้ก็เป็นการ cancel animation เหมือนกันอย่างหนึ่งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่ามันจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับผู้เล่น Arena Breakout นะครับ ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผมที่เข้ามารับชม วู้ ทุกคนผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะ วิธีการยกเลิกการดูปืนเงี้ยสำหรับบางคนที่แบบเอ้ย จะปะทะและศัตรูอยู่ตรงหน้าแล้ว แต่จะยิงก็ยิงไม่ได้ให้ทำยังไง นะครับ ให้ทำอย่างนี้นะผม วิ่งมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บกดเล็งครับกดเล็ง ไม่ทำการยกเลิกการส่องปืนนะครับ อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการยกเลิก การส่องปืนอย่างนี้นะก็ทำการกดเล็งนะครับผม โอเคครับ จบจริงๆแล้วนะ ไม่มีอะไรยืดแล้วนะ ไม่มีอะไรแถมแล้วนะ โอเคฮะ สวัสดีอีกรอบครับผม สวัสดีครับ